สวัสดีค่ะ นักเรียนป .สี่ ที่น่ารักทุกคนพบกับวิชาคณิตศาสตร์ ครูตามิสาอินคำ หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบ การนำเสนอข้อมูล แผนภูมิแท่ง จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถ หนึ่ง อ่านแผนภูมิแท่ง สอง ใช้ข้อมูลจากแผนภูมิแท่งในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหา แผนภูมิแท่ง ถ้าให้สี่เหลี่ยมแทนไอศครีมจะได้แผนภูมิรูปภาพดังนี้ จำนวนไอศครีมที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้สี่เหลี่ยมแทนไอศครีม ห้า แท่ง ถ้าใช้เส้นแนวตั้งแสดงจำนวนไอศครีมแทนข้อกำหนดและเส้นแนวนอนแสดงวันที่ขายไอศครีมจะได้ดังนี้ จำนวนไอศครีมที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนแท่งวันที่ ศูนย์ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ วันที่ สิบ ค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ การหาจำนวนไอศครีมที่ขายได้ในแต่ละวัน สามารถพิจารณาจากส่วนปลายสุดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากของแต่ละรายการ เทียบกับเส้นจำนวน ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากของแต่ละรายการจึงไม่จำเป็นต้องมีเส้นคั่นระหว่างรูป และไม่จำเป็นต้องมีข้อกำหนด ซึ่งแสดงได้ดังนี้ จากข้อมูลในแผนภูมิแท่งพบว่า เป็นแผนภูมิเกี่ยวกับจำนวนไอศครีมที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สหกรณ์ขายไอศครีมได้ ยี่สิบห้า แท่ง สิบห้า แท่ง สามสิบ แท่ง ยี่สิบ แท่ง และ ยี่สิบห้า แท่งตามลำดับ วันที่ สิบ และ สิบสี่ กรกฎาคม ขายไอศครีม ยี่สิบห้า แท่งเท่ากัน ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สหกรณ์ขายไอศครีมได้ หนึ่งร้อยสิบห้า แท่ง วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ขายไอศครีมได้น้อยกว่าวันที่ สิบ กรกฎาคม สิบ แท่ง วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ขายไอศครีมได้น้อยกว่าวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ห้า แท่ง แต่ขายได้มากกว่าวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สิบ แท่ง การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิแท่งอาจนำเสนอได้ทั้งในแนวตั้งและแนวนอน ตัวอย่างตรงนี้เป็นแนวตั้งนะคะ แนวนอนค่ะ แผนภูมิที่ใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงข้อมูลเรียกว่าแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งประกอบด้วยชื่อแผนภูมิและตัวแผนภูมิ ตัวแผนภูมิประกอบด้วยเส้นแสดงจำนวน เส้นแสดงรายการ และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่แสดงจำนวนของแต่ละรายการ ซึ่งสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปต้องมีความกว้างเท่ากัน เริ่มจากระดับเดียวกันที่ศูนย์และระยะห่าง ระหว่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปควรเท่ากัน ตัวอย่างที่หนึ่ง จำนวนไม้ดอกที่นักเรียนชั้นป สี่ ปลูกในเรือนเพาะชำ นักเรียนปลูกไม้ดอก ห้า ชนิด ได้แก่ ชบา บานชื่น เข็ม ชวนชม ดาวเรือง ตัวอย่างที่สอง ไม้ดอกที่ปลูกมากที่สุดคือ เข็มมีจำนวน สิบเก้า ต้นค่ะ ตัวอย่างที่สาม นักเรียนปลูกดอกไม้ทั้งหมด ชบา เก้า ต้น บานชื่น สิบสอง ต้น เข็ม สิบเก้า ต้น ชวนชม สิบสอง ต้น ดาวเรือง สิบสาม ต้น นักเรียนปลูกไม้ดอกทั้งหมด หกสิบห้า ต้น ตัวอย่างที่สี่ เรียงลำดับชื่อไม้ดอกตามจำนวนที่นักเรียนปลูก จากมากไปน้อย มากที่สุดคือดอกเข็ม อันดับสอง ดาวเรือง อันดับสาม บานชื่น ชวนชม น้อยที่สุดก็คือดอกชบาค่ะ ตัวอย่างที่ห้า จำนวนรองเท้าประเภทต่างๆ ที่ร้านค้าขายได้ในหนึ่งสัปดาห์ แผนภูมินี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับ จำนวนรองเท้าประเภทต่างๆ ที่ร้านค้าขายได้ในหนึ่งสัปดาห์ ร้านค้าขายรองเท้าผ้าใบและรองเท้ากีฬาได้ หนึ่งร้อยสิบ รองเท้าผ้าใบ หนึ่งร้อยสิบ รองเท้ากีฬา สองร้อยสามสิบ คู่ สัปดาห์นี้ร้านค้าขายรองเท้าได้ทั้งหมด รองเท้าแตะ ห้าสิบ รองเท้าผ้าใบ หนึ่งร้อยสิบ รองเท้าหนัง หนึ่งร้อยสามสิบ รองเท้ากีฬา หนึ่งร้อยยี่สิบ รวมทั้งหมด สี่ร้อยสิบ คู่ เรียงลำดับประเภทของรองเท้าที่ร้านค้าขายได้น้อยที่สุด ไปหามากที่สุด รองเท้าแตะ รองเท้าผ้าใบ รองเท้ากีฬา และรองเท้าหนังค่ะ ในกรณีที่แต่ละรายการมีจำนวนใกล้เคียงกันมาก จำนวนที่อ่านจากเส้นแสดงจำนวนอาจไม่ตรงกับข้อมูลที่แท้จริง จึงนิยมเขียนตัวเลขแสดงจำนวนกำกับไว้ที่ปลายสุดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูป เช่น มูลค่าการส่งออกสินค้าของบริษัทเงินดี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท พศสองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เรามาดูงานวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนทำแบบฝึกหัด สิบจุดห้า หน้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยส่งงานในอัลบั้มห้องเรียน แบบฝึกหัด สิบจุดห้า ข้อหนึ่ง จำนวนไม้ผลในสวนของนายบุญมา ไม้ผล อันนี้เป็นแผนภูมิในแนวนอนนะคะ ก่อนอื่นที่นักเรียนจะตอบคำถาม เจ็ดข้อด้านล่างได้ นักเรียนต้องหาจำนวนต้นไม้ทั้งหมดก่อน น้อยหน่ามี หกสิบ ต้น ขนุน สามสิบ มะละกอฝรั่งส้ม มะม่วง นักเรียนต้องหาข้อมูลตรงนี้ให้เสร็จแล้วถึงจะตอบคำถามด้านล่างนะคะ แบบฝึกหัดนี้ออกข้อสอบนะคะ ทั้ง เจ็ด ข้อเลย ส่วนข้อสองก็ตอบคำถามในลักษณะเดียวกันกับข้อหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ